สวัสดีค่ะ ดิฉันคณิสร ชื่อเล่นชื่อน้องย่าหวานนะคะ วันนี้ทุกท่านจะพบกับหัวข้อเรื่อง การยืนยันความสนุกในปัจจุบันของดิฉันเองนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมายืนยันเกี่ยวกับความสนุกสนานของดิฉันค่ะ เริ่มจากที่ว่าดิฉันเริ่มที่จะเคลียร์อดีตออกได้ มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ฉันก็เคลียร์ออกได้ประมาณหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยมองหาความสนุกสนานในส่วนที่ว่าโอเค ฉันสนุกกับปัจจุบัน ฉันยืนยันว่าฉันจะสนุกกับปัจจุบัน ฉันยืนยันว่าฉันจะมีชีวิตที่ฉันต้องการได้ ฉันยืนยันว่าฉันสามารถไปถึงเป้าหมายของฉันและสามารถบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของฉันได้ ฉันยืนยันที่จะรักตัวเอง แล้วก็ให้อภัยตัวเองทุกเรื่องในอดีตในทุกๆอย่าง ฉันจะอนุญาตให้ตัวเองได้ และยืนยันว่า ฉันสนุกได้กับทุกเรื่องทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยค่ะ พอหลังจากที่โอเค ฉันเริ่มเข้าใจในตรงนี้นะคะ มันเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าทุกๆท่านก็สามารถยืนยันในปัจจุบันได้ว่าทุกๆท่านต้องการอะไรจริงๆ ต้องการความสนุกในด้านไหน ของดิฉันก็ต้องการความสนุกในด้านทุกๆด้านในของชีวิต เงินงานความรักครอบครัวสุขภาพ อิสรภาพทางการเงินอิสรภาพในชีวิต ที่เหมาะสมกับฉันเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วย ฉันยอมรับฉันอนุญาต ฉันยืนยันกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง โอเค มันเป็นการดีค่ะที่ทุกคนจะกลับมาสำรวจใจตัวเองว่าต้องการอะไรจริงๆ ต้องการชีวิตแบบไหน บางคน หรือท่านบางท่านอาจจะคิดว่าการที่เราไม่ยืนยันในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันเป็นเรื่องดี แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ หลายครั้ง ฉันในอดีตที่แบบว่า ทำความต้องการ ของคนอื่นมากกว่าความต้องการของตัวเองค่ะ จนได้ไม่เป็นตัวเองเลย เพราะปัจจุบันฉันกล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะยืนยันความสนุกในทุกๆด้านของดิฉัน ฉันต้องการที่จะเป็นแบบที่ฉันเป็นจริงๆ มันก็ผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาได้ค่ะ มันก็จะมีบททดสอบต่างๆว่า ทุกคน จะยืนยันในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่หรือเปล่า จะยืนหยัดเพื่อมันไหม ก็หวังว่าทุกๆท่าน จะรับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และก็สนุกไปกับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกสนานร่าเริง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนาค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกท่าน เลิฟเลิฟค่ะ